ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยถือเป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเราเฉียดตายมากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มิกจิงค่ะ ก็กลับมาอัพคลิปแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานมากๆ เพราะว่าเราป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลมาค่ะ เผื่อใครยังไม่ทราบนะคะ ช่วงกลางเดือนพฤษภาเนี่ยเราได้เข้ารับการผ่าตัดหัวใจกระทันหันนะคะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็คือหายไปเลยประมาณสองเดือนได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการป่วยของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันต่อจากนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราขอเล่าเกี่ยวกับสาเหตุที่เราต้องเข้ารับการผ่าตัดกระทันหันก่อนนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยถือเป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเราเฉียดตายมากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ ขอเล่าย้อนกลับไปช่วงต้นพฤษภานะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่เราเนี่ยเริ่มมีไข้แล้วก็ปวดหัวหนักมากนะคะ หนักถึงขั้นที่ว่าแบบไม่มีแรงจะทำอะไรเลยนะคะ คือปวดหัวแบบจะแตกเป็นเสี่ยงๆเลยประมาณนั้น ก็คือแบบปวดมากจริงๆ แล้วก็ได้แต่นอนซมอยู่บนเตียงนะคะ แล้วก็มีไข้สูงมากด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าตัวเองน่าจะมีโรคหรือว่ามีความผิดปกติทางด้านแบบศีรษะหรือว่าสมองนะคะ ก็เลยไปที่คลินิกทางสมองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยช่วยตรวจเช็คให้ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็ได้เข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ด้วยนะคะ ซึ่งคุณหมอเช็คแล้วเนี่ยก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนะคะ ก็เลยให้ยาแบบแก้ปวดนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยกลับมาดูอาการก่อนที่บ้าน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยสันนิษฐานว่าเราน่าจะเป็นหวัดนะคะ เป็นไข้หวัดใหญ่ในตอนแรกนั้นนะคะ ซึ่งเราก็กลับมาที่บ้านแล้วก็ได้กินยานอนพักผ่อน แต่ปรากฏว่าอาการเราเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ก็คือยังคงมีไข้อยู่ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยเราก็ได้ไปที่คลินิกทางสมองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกคุณหมอว่าเราได้กินยาแล้ว แต่ว่าอาการเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ คุณหมอเนี่ยก็เลยให้เราเนี่ยแนะนำให้เราไปที่โรงพยาบาลใหญ่นะคะ ให้ไปตรวจเช็คบริเวณอื่นๆในร่างกายอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นโรคเกี่ยวกับทางศีรษะอย่างที่บอกนะคะ ก็เลยส่งเราไปที่โรงพยาบาลใหญ่อีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราได้ไปโรงพยาบาลที่ทางคลินิกแนะนำให้ในโอซาก้านะคะ ก็ได้รับการตรวจเช็คร่างกายบริเวณอื่นๆค่ะ แล้วก็ได้ตรวจพบว่าเรามีการติดเชื้อที่ปอดนะคะ แต่ว่าไม่ใช่โควิดค่ะ เป็นเชื้ออื่นนะคะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ยังไม่ทราบว่าเป็นเชื้ออะไร แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าสาเหตุมาจากไหนนะคะ ซึ่งอาการเนี่ยมันยังไม่ได้แบบหนักมากนะคะ คุณหมอก็เลยให้ยาเราแล้วก็ให้เรากลับมาดูอาการที่บ้านก่อน แล้วก็นัดเราให้มาหาอีกในหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านะคะ แต่ปรากฏว่าผ่านไปไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ คือผ่านไปได้ประมาณ สองสาม วัน เราก็หายใจไม่ออกค่ะ แล้วก็มีอาการเหนื่อยหอบอย่างหนัก แล้วก็เลยถูกนำตัวส่งไปโรงพยาบาลกระทันหันนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็หมดสติแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ช่วงผ่าตัดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราฟังมาจากแฟนเราอีกทีนึงนะคะ เผื่อใครยังไม่ทราบเนี่ยเราแต่งงานแล้วนะคะ ซึ่งแฟนเราก็ได้ดูแลเราตั้งแต่ตอนช่วงที่เราเริ่มป่วยใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนพาเราไปโรงพยาบาลด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราถึงมือคุณหมอเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณหมอก็ได้เรียกแฟนเราเข้าไปคุยนะคะ แล้วก็บอกว่าเชื้อที่ก่อนหน้านี้เนี่ยติดที่ปอดมันได้ลามไปที่หัวใจเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำลายลิ้นหัวใจเราอย่างหนัก ซึ่งทำให้ลิ้นหัวใจเรารั่วค่ะ ทำให้เราต้องรับการผ่าตัดด่วนณวันนั้นเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยคุณหมอได้ต่อออกซิเจนเข้าร่างกายเราทั้งทางจมูกแล้วก็ทางคอแล้ว ปรากฏว่าออกซิเจนเนี่ยก็ไม่เข้าร่างกายเราเลยนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยเราแทบจะหายใจด้วยตัวเองไม่ได้แล้ว แล้วก็ต่อออกซิเจนยังไงเนี่ยก็ไม่เข้าร่างกายด้วยนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นภาวะที่เสี่ยงต่อชีวิตมากๆเลยค่ะ คือ อาจจะไม่รอดอะค่ะ คุณหมอก็ได้บอกแฟนเราว่าเราอาจจะไม่รอด คือเปอร์เซ็นต์การรอดของเราเนี่ย ไม่ถึงครึ่งนะคะ ก็เลยให้แฟนเนี่ยโทรไปบอกคุณพ่อคุณแม่เราว่าให้รีบมาหาภายในคืนนี้เลย เพราะว่าเราอาจจะ ไม่รอดค่ะ หลังจากได้รับการติดต่อคุณพ่อคุณแม่ก็ได้บินจากไทยมาหาเราที่ญี่ปุ่นในคืนนั้นเลยนะคะ แล้วก็การผ่าตัดได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าได้นะคะ แล้วก็ตลอดการผ่าตัดคุณหมอได้ใช้เครื่องหัวใจแล้วก็ปอดเทียมในการช่วยพยุงอาการเราไว้นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะด้วยปาฏิหาริย์หรือว่าอะไรก็ตามคุณหมอสามารถผ่าตัดช่วยชีวิตเราไว้ได้สำเร็จนะคะ ทำให้เรารอดชีวิตกลับมาได้ค่ะ หลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ยเราก็ได้ถูกนำตัวไปที่ห้องพักใน ไอ ซี ยู นะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดไปนะคะ แล้วก็เจอกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวที่มาหาเราที่โรงพยาบาลค่ะ บอกตามตรงว่าเราบรรยายความรู้สึกในตอนนั้นไม่ถูกเลยค่ะ คือก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ ดีใจที่แบบว่ายังได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกเสียใจมากๆเลยค่ะ ที่แบบทำให้ทุกคนเป็นห่วงนะคะ คือแค่คิดว่าแบบระหว่าง ห้า ชั่วโมงกว่าๆที่เราผ่าตัดเนี่ย ครอบครัวเราต้องเป็นห่วงเราขนาดไหนเนี่ย เราก็รู้สึกเสียใจมากๆเลยค่ะ แต่หลังจากนั้นเราก็คิดขึ้นได้นะคะว่าถ้าเราแบบมัวแต่เสียใจหรือว่าร้องไห้เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ครอบครัวหรือว่าคนสำคัญเนี่ยเป็นห่วงมากยิ่งขึ้นได้นะคะ เราก็เลยจูนความคิดตัวเองเนี่ยไปในทางบวกนะคะว่าเออเราโชคดีแค่ไหนที่แบบยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะไม่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงอีก แล้วก็อยากจะกลับมาแข็งแรงไวๆ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบทำตามคำสั่งคุณหมอทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าอยากแข็งแรงไวๆ แล้วก็จะได้กลับบ้านไวๆด้วยค่ะ แต่ถึงจะบอกว่าอยากกลับบ้านไวๆก็ตาม เราก็ต้องอยู่โรงพยาบาลประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆหลังจากผ่าตัดได้นะคะ เพราะว่าเราต้องฉีดยาฆ่าเชื้อทุกวันนะคะ เป็นเวลาหกอาทิตย์ค่ะ ซึ่งฉีดทุกวันไม่พอฉีดวันละหกครั้งด้วยค่ะ คือแบบฉีดทั้งวันทั้งคืนแบบของจริงอะค่ะ คือแบบตีสี่ก็ต้องตื่นมาฉีด ห้าทุ่มครึ่งก็ต้องตื่นมาฉีด ก็คือแบบนอนไปฉีดไปอะไรประมาณนั้นนะคะ คือเป็นช่วงภาวะที่แบบเรารู้สึกค่อนข้างดาวเหมือนกัน แต่ก็พยายามสู้นะคะ เพราะว่าอยากจะให้เชื้อเนี่ยมันหมดไปจากร่างกายแบบไม่กลับมาอีกนะคะ เราก็เลยแบบสู้กับการฉีดยาฆ่าเชื้อในทุกๆวันตลอดหนึ่งเดือนครึ่งที่ผ่านมานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเชื้อที่ว่าเนี่ยก็ไม่มีในร่างกายเราแล้วนะคะ แล้วก็เรากลับมาแข็งแรงเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามแผลผ่าตัดเราเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแผลผ่าตัดเราก็ยังเจ็บอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็คือยังยกของหนักๆไม่ได้ แล้วก็ยังหักโหมร่างกายไม่ได้ค่ะ ขอเล่าเกี่ยวกับเชื้อที่เป็นสาเหตุโรคนิดนึงนะคะ เพราะคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากทราบกันใช่ไหมคะสำหรับเชื้อที่เป็นสาเหตุเนี่ยชื่อภาษาญี่ปุ่นชื่อว่าเลนซาคิวคินนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ เชื้อนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าสู่ร่างกายผ่านทางแผลต่างๆค่ะแล้วก็จริงๆเชื้อนี้เนี่ยไม่ได้มีความร้ายแรงขนาดนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเข้าสู่ร่างกายผ่านทางคออะไรเงี้ย ก็จะมีอาการคล้ายๆหวัดเลยค่ะ คือจะมีอาการเจ็บคอ มีไข้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่กี่วันก็หายค่ะ แต่ในกรณีของเราเนี่ยเป็นการติดเชื้อผ่านทางกระแสเลือดนะคะ ซึ่งทำให้อาการเนี่ยค่อนข้างร้ายแรงมากๆ เพราะว่าเลือดเนี่ยมันก็ไหลเวียนทั่วร่างกายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อเนี่ยมันก็ได้ไหลไปที่ปอดเราก่อนในตอนแรกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ไหลไปที่หัวใจเรา แล้วก็ทำลายลิ้นหัวใจเรา ทำให้เราป่วยหนักในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนที่เราคุยกับคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็ได้ถามนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีแผลในปากไหมนะคะ แบบได้ไปถอนฟันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าเคยมีเคสที่ว่าแบบไปถอนฟันคุดแล้วก็มีแผลในปากนะคะ ซึ่งทำให้เชื้อเนี่ยมันเข้าไปทางเลือดในปากตรงนั้นนะคะ แล้วก็ติดเชื้อ แล้วก็มีอาการคล้ายๆเราก็คือมีเคสแบบนี้มาก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปถอนฟันหรือว่ามีแผลในปากในช่วงปีที่ผ่านมาเลย แล้วก็ไม่ได้มีแผลที่ร่างกายด้วย ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าเชื้อนี้เนี่ยมาจากไหนค่ะ ในเรื่องของการป้องกันเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการเออถ้ามีแผลเนี่ยก็ควรจะทำความสะอาดแผลให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปตรวจสุขภาพกันบ่อยๆนะคะ จะได้ทราบว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรในร่างกายตัวเองหรือเปล่าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนดูแลสุขภาพตัวเองกันให้มากๆนะคะสำหรับการป่วยในครั้งนี้เนี่ยทำให้เราต้องระวังในเรื่องของหัวใจต่อจากนี้นะคะ เพราะว่าหัวใจเราเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องร้ายๆอย่างเดียวนะคะ คือเราสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ค่ะ เพียงแต่ว่าไม่ควรหักโหมร่างกายจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลเสียต่อหัวใจได้นั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ คือเราคิดว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องร้ายๆอย่างเดียวนะคะ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมา เพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีค่าขนาดไหน แล้วก็เราควรที่จะใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยให้เต็มที่นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียใจภายหลังนะคะ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเนี่ย เฉียดความตายมากที่สุดในชีวิตเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้คิดทบทวนเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองเนี่ยมากมายเลย แล้วก็ทำให้เราคิดว่าต่อจากนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ชีวิตที่แบบทำให้ตัวเองเนี่ยต้องมาเสียใจภายหลังอีกนะคะ คือจะทำทุกวันให้เต็มที่ แล้วก็เรารู้สึกขอบคุณที่แบบครอบครัวแล้วก็เพื่อนคนสำคัญต่างๆที่อยู่รอบตัวเราที่ยังคงอยู่เคียงข้างเราแม้ในช่วงเวลาที่เราแย่หรือว่าลำบากที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะดูแลคนเหล่านั้นเนี่ยให้ดีที่สุดต่อจากนี้นะคะ เพื่อที่จะตอบแทนที่อยู่เคียงข้างกันในช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเราอยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจกันตั้งแต่ตอนที่เราออกมาประกาศข่าวเรื่องอาการป่วยด้วยนะคะ เราได้อ่านทุกข้อความเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกขอบคุณจริงๆค่ะ คือรู้สึกแบบขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยากจะตั้งใจทำคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อที่จะตอบแทนเพื่อนๆต่อจากนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ก็ตอนนี้อาจจะยังทำคลิปได้ไม่เยอะมากด้วยร่างกายต่างๆ แต่ก็จะทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาเล่าให้เพื่อนฟังกันนะคะ ว่าได้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตเราในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ เราพ้นขีดอันตรายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆทำงาน ค่อยๆทำคอนเทนต์ออกมาตามที่ตัวเองทำไหวนะคะ แล้วก็อยากจะให้เรื่องของเราเนี่ยเป็นเครื่องเตือนสติให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมทำทุกวันให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่เสียใจภายหลัง แล้วก็อย่าลืมให้ความรัก แล้วก็ให้เวลากับคนสำคัญรอบตัวด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิตทุกๆวันเลยนะคะ ก็ไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย